ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ไปปลายเดือนเมษาเด้อครับพี่น้อง บักสละอินโดก็กำลังทยอยสุก เก็บส่งลูกค้าเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับการบริหารจัดการสวนสละอินโดในช่วงที่ติดหมากนะครับ ติดหน่วยผลกำลังสุกเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะการให้ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ ให้ปุ๋ยบำรุงหมากนะครับเนาะ เพราะว่ามันออกหมากแล้ว หมากหลาย เฮาก็ต้องบำรุงหมากนำนะครับเนาะ จากนั้นเฮาก็ตัดแต่งทางใบ บ่ให้มันบีบ บ่ให้มันแน่น บ่ให้มันเบียดกับหมากสละอินโดที่มันออกมานะครับเนาะ ตัดแต่งทางใบเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ก้านใดง่าใดที่มันแก่ มันไปเบียดกับหมากสละอินโดเนาะครับเนาะ ก็ตัดออกเนาะพี่น้องเนาะ พวกแขนงต่างๆเนาะ แขนงต่างๆที่มันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เฮาก็ตัดออกไปเรื่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าตัดแต่งทางใบ ตัดแต่งแขนงสละอินโด ช่วงนี้ก็หดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มันแล้งอีหลีพี่น้อง มันแล้งแฮงอะนะครับ เฮาต้องหดน้ำดูๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นซั่น แม่นซั่นเนี่ย หมากสละอินโดเฮาเนี่ย มันสิแห้งไปเลยเด้ มันสิแห้ง สิเหี่ยว สิฝ่อ มันก็สิบ่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องตัดแต่งทางใบแล้วก็หดน้ำหลายๆเด้อพี่น้อง หดน้ำหลายๆเลยครับ มีเวลานี่หดไว้เลย ให้ดินมันเปียกมาดินแช่ดินไว้เลยครับผม เพราะว่าช่วงนี้ต้นสละอินโดเนี่ยใช้น้ำหลายครับ แล้งๆนี่ใช้น้ำหลาย เพราะว่าต้องเอาน้ำเนี่ยมาเลี้ยงหมากเลี้ยงหน่วย ให้มันใหญ่ ให้มันสมบูรณ์ ให้มันแซ่บนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วกับพี่น้องในช่วงนี้นะครับเนาะ อากาศร้อนๆเนี่ย พี่น้องก็ให้น้ำเด้อครับเด้อ ให้น้ำสละอินโดได้หลายครับ อย่าให้มันเหี่ยวมันแห้ง เฮาเสียดาย เวลาเฮาเฮ็ดมาดูแลมาเทื่อสิออกหน่วยออกหยังได้ สุดท้ายสิมาแห้งมาแล้งตายนี่บ่ได้เด้อพี่น้อง เสียดาย เสียดายพี่น้อง เสียดายนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากนะครับเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ปลูกสละอินโดสู่คู่สู่คนครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ